นะครับเดี๋ยวอันนี้ที่ผมจะให้ดูนะครับกล่อง ใบที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นกล่องของปาวาน125นะครับไฟไม่ออกคอยล์หัวเทียนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปั๊มติ๊กค้างจะเป็นของ 110i นะครับรหัสกล่อง K03H01 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูกันที่ตัวรถนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูทั้ง2ใบเลยนะครับ test ก่อนส่งกลับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูทีละใบนะครับอีกใบหนึ่งก็ อาการไฟไม่ออกคอยล์หัวเทียนนะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของปั๊มติ๊กค้างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไฟไม่ออกคอยล์หัวเทียนเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนเลยก็รหัสกล่องตามนี้นะครับ นะครับติดปกตินะครับอันนี้ก็ติดปกติเลยเดี๋ยวผมจะลองดึงกล่องออกให้ดูนะครับดึงกล่องออกให้ดูโดยที่ไม่ต้องปิดกุญแจเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่า กล่องใบนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับ ดึงออกนะครับกล่องดับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับเป็นกล่องใบต่อไปอันนี้เป็นปั๊มติ๊กค้างเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็จะให้ฟังเสียงปั๊มติ๊กนะครับ นะครับไม่มีค้างนะครับอาการไม่มีค้างเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะส่งมาหรือว่าไม่อยากซื้อกล่องใหม่ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับก็ทักมาทางเพจได้เลยครับเพจของช่างจ๊อยพระราม2นะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ